หลักการอยู่แล้วนะครับนั้นต้องเชิญท่านเข้ามาด้วยว่าเราดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้วหากมีข้อท้วงติงเราได้พูดคุยกันตรงนั้น อีกทั้งเราก็ได้รับทราบจากทางทนายความว่าญาติ หรือคุณแม่น้องแตงโมมีความประสงค์อยากให้คุณหญิงหมอพรทิพย์ โรจนสุนันท์เข้ามาร่วมในการที่จะเป็นผู้ที่ ผ่าศพซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า คุณหญิงหมอพรทิพย์เกษียณอายุราชการไปไปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเชิญท่านมาในฐานะของผู้สังเกตการณ์ ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมก็จะเป็น หนึ่งในผู้สังเกตการณ์อีกหนึ่งคนที่จะเข้าไปร่วมในการผ่าพิสูจน์ด้วยนะครับซึ่งก็ในฐานะของผู้ที่รับเรื่องแล้วก็เป็น ตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ไปดู จะได้ทราบถึงขั้นตอนดังกล่าวว่าเป็นอย่างไร หลังจากผลการดำเนินการแล้วนะครับก็จะ นำมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชน ทราบในในเรื่องของหลักการว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับคณะผู้บริหารท่านรัฐมนตรีท่านก็ประชุมอยู่ในขณะนี้ก็ยังประชุมอยู่นะครับเมื่อสักครู่ผมก็อยู่ในที่ประชุม นะครับท่านก็ได้ฝากเรียนว่า ในเวลานี้ทางกระทรวงยุติธรรมก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับเราดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผ่าพิสูจน์เนี่ยนะครับเรา ไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งระหว่างองค์กรด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะยึดเรื่องของมาตรฐานการผ่าพิสูจน์ในหลักการของทางนิติเวชเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็การร้องขอผมได้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีแล้วว่าเราก็ทำตามที่คุณแม่ร้องขอดังนั้นเนี่ยหากมีข้อมูลอย่างไรก็คงต้องให้ทางคุณแม่นะครับให้ทำเป็นหนังสือผ่านทนายความมาเราจะปฏิบัติตามที่คุณแม่ร้องขอมานะครับ ก็จึงได้เห็นได้ว่า ในเวลาที่พูดคุยในภาพรวมอันนี้แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อำนาจหน้าที่และผู้ที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายก็คือว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราอะนะครับมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการให้บริการด้านนิติเวชวิทยานะครับเรามีกฎหมายนะครับและ ที่ผ่านมานะครับ ตอนที่เกิดเหตุในครั้งแรกที่ มีพบศพน้องแตงโมเองนะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยคุณหมอสราวุธนะครับก็ได้ลงพื้นที่ตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนในในเบื้องต้นครั้งแรกท่านก็ได้เข้าไปดูหลังจากนั้นเนี่ย พนักงานสอบสวนก็ได้ส่งศพของน้องแตงโมเนี่ยไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาของกรมตำรวจนะครับ ก็เลยทำให้ในคราวแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ส่งศพมาตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับดังนั้นก็ขั้นตอนก็ผ่านไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีการร้องขอเราก็ต้องกลับเข้ามาใหม่นะครับที่จะต้องมาผ่าพิสูจน์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมอก็มีการเก็บข้อมูลในเบื้องต้นเอาไว้อะเราก็มีข้อมูลในส่วนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับเราก็ คงได้นำภาพดังกล่าวเนี่ยมาประกอบ เมื่อหลังจากที่ทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ยนะครับได้ สอบปากคำอะไรทั้งหลายทั้งปวงไปแล้วเนี่ยญาติของทางน้องแตงโมเองก็ มาร้องขอที่พนักงานสอบสวนด้วยนะครับให้ส่งศพนะครับ ของน้องแตงโมเนี่ยมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อทำการผ่าพิสูจน์ศพ ก็ในระหว่างนี้ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนเอกสารของทางตำรวจเนี่ยจะต้องทำหนังสือส่งมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากฎหมายบอกว่าพนักงานสอบสวนมีอำนาจที่จะต้องส่งศพเนี่ยเข้ามาที่เรานะครับ แต่การส่งศพเข้ามาที่เราเนี่ยก็ส่ง เราเราเองในในตามกฎหมายเราสามารถที่จะตรวจสอบได้สองวิธี นะครับคือหนึ่งพนักงานสอบสวนทำหนังสือส่งมาให้เราผ่าพิสูจน์ศพครั้งที่หนึ่งได้ครั้งที่สองนะครับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ส่งศพมาแล้วเนี่ยนะครับเราผ่านบอร์ดคณะกรรมการ ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งมีทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งซึ่งมีทั้งสิ้นเนี่ย สิบสิบห้า ท่านที่เป็นกรรมการบอร์ดนะครับแต่ จะมี รายชื่อนะครับซูมเอาได้ไหม นะ นี่คือคณะกรรมการที่จะมาพิจารณาในการที่จะ ผ่าพิสูจน์ตามพรบการให้บริการนิติวิทยาศาสตร์นะครับมาตราห้าวงเล็บสี่ ก็คือผ่านบอร์ดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสองสองอย่างที่เราจะดำเนินการ ถ้าเอกสารของทางสำนักงานตำรวจ แห่งชาติคือโดย พนักงานสอบสวนส่งมา ตามมาตราห้าวงเล็บหนึ่งเราก็ดำเนินการผ่าพิสูจน์ศพได้ทันทีแต่ถ้าหากว่า หนังสือดังกล่าวที่มาให้เรา นะครับ ยังไม่ยังไม่แล้วเสร็จเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการ ผ่าพิสูจน์ศพโดยผ่านบอร์ดของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยมีคณะกรรมการทั้งหมดซึ่งประกอบไปด้วย ปลัดกระทรวงนะครับเป็นประธานนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านอาจจะมอบตัวแทนมาอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานการผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นกรรมการเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายกแพทยสภา ผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานของกรมตำรวจ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ หนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยนะครับแล้วก็ ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นเลขานุการด้วยแล้วก็รองผู้อำนวยการอีกสองท่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ ผ่านบอร์ดในประเด็นที่สองนะครับเราก็ดูจากข้อกฎหมายแล้วถ้าอะไรที่มันมาได้ก่อนเราจะดำเนินการอย่างนั้นทันทีนะครับถ้าหนังสือของทางตำรวจฝั่งส่งมาคือวันนี้ตำรวจนะครับได้ทำหนังสือส่งมาในเรื่องของการให้ไปรับศพของ น้องแตงโมนะครับจากที่ นิติเวชวิทยาเมื่อวานนี้นะครับเราก็ไปรับวันนี้ศพน้องแตงโมอยู่ที่ ธรรมศาสตร์นะครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตอนนี้เราก็เก็บรักษาน้องไว้นะครับซึ่ง สถานที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ ตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาเราก็ เราก็ใช้ที่นั่นเป็นที่ในการผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยมาโดยตลอดแต่ในอนาคตเนี่ยเราจะไปที่ลาดหลุมแก้วนะครับซึ่งจะเป็นสถานที่ผ่าพิสูจน์ศพแล้วก็ ทุกอย่างครบวงจรที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีก็จะเป็นที่ที่เราเอ่อเป็นของของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อขั้นตอนที่ผมกำลังพูดถึงตรงนี้นะครับก็เลยทำให้เราก็ต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องของการใช้ตามมาตราห้าวงเล็บสี่ก็คือเชิญ คณะกรรมการที่พูดถึงสิบห้าท่านนะครับ เข้ามา ประชุมนะครับซึ่ง วันนี้ก็ได้รับทราบจากท่านผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วว่า อยู่ระหว่างการเรียนเชิญเพื่อจะมาประชุมถ้าประชุมได้เร็วนะครับ วันนี้พรุ่งนี้หรืออย่างช้าไม่เกินวันศุกร์นะครับ เมื่อได้มติออกมาเราก็จะดำเนินการเรื่องของการ ให้คณะกรรมการเนี่ยนะครับ ถ้ามีมติแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็จะ ทำหนังสือเชิญหน่วยงานที่เมื่อสักครู่พูดได้ฟังสามหน่วยงานหลัก รวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ มาร่วมในการผ่าพิสูจน์ ก็อาจจะเป็นวันจันทร์ และถ้าทุกอย่างแล้วเสร็จตามที่ผมพูด ก็จะเป็นวันอังคารในเรื่องของการที่จะผ่าพิสูจน์ศพน้องอีกครั้งหนึ่งต่อไป ดังนั้นก็เลยต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ อธิบายให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่า ทางกระทรวงยุติธรรมเองนะครับเรา ในฐานะที่จะต้องดูกำกับดูแลสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็ สั่งการลงมานะครับเมื่อเมื่อสักครู่ในที่ประชุมท่านก็ได้เน้นย้ำเรื่องของความให้ความเป็นธรรมแล้วก็ทำความจริงให้ปรากฏ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ กระทรวงยุติธรรมเองก็ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นนะครับยืนยันว่า อาจจะมีหลายคนที่อาจจะมาถามผมนะครับนอกรอบว่ามีแรงกดดันหรือไม่อย่างไรก็ยืนยันเช่นเดียวกันครับว่าเราทำหน้าที่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศพของน้องแตงโมหรือจะเป็นศพใดนะครับอย่างที่ผ่านมาเราเคยทำของ คดีน้องลาลาเบลนะครับเราก็ดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับก็คือทำความจริงให้ปรากฏดังนั้นเราจะไม่ กังวลต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะแรงกดดันใดๆก็ตามนะครับผมยืนยันว่า ผมในฐานะที่ท่านรัฐมนตรีท่านมอบหมายให้ผม ช่วยกำกับดูแลเรื่องนี้นะครับก็ยืนยันว่าผมไม่ ไม่กลัวและไม่สนใจ เรื่องที่จะเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นผมอยากทำในสิ่งที่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็น ผู้ตายเองนะครับหรือว่าจะเป็น ศพน้องก็ตามนะครับหรือจะเป็นญาติของของน้องก็ตามนะครับ หากพบว่ามีการกระทำความผิดหรือมีพิรุธใดๆผมยืนยันว่าผมจะมาบอกสื่อมวลชนเป็นคนแรกนะครับก็ดังนั้นก็เลยกราบเรียนให้ทางสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับใครมีประเด็นอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับ